ใน ROMC นักผจญภัยมักจะต้องใช้ Mora Gold Coin และ Enchant Crystal ในการ Enchant อุปกรณ์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้จริง แต่วัสดุเหล่านี้หายากทำเอานักผจญภัยหลายคนปวดหัวแล้ว จะมีวิธีไหนที่ช่วยให้เราหาได้ไวและคุ้มที่สุดบ้างนะ อย่างแรกเลยการเคลียร์ dungeon ต่างๆ มีโอกาสได้รับ Mora Gold Coin เช่นการรุกรานของความโกลาหล และ Thanatos Tower เป็นต้น ถัดมาที่ Cat Friend สามารถใช้สิ่งนี้แลก Mora Gold Coin ได้ โดยตรงแม้ราคาจะสูงไปหน่อย แต่ก็เหมาะสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการใช้แบบเร่งด่วน สุดท้ายอย่าลืมว่าใช้ Assistant S Medal of Honor 200 เหรียญจะแลกเป็น Mora Gold Coin ได้ 1 เหรียญ เข้าไปที่หน้าภารกิจรายวันแล้วกดเข้าร้านค้าจากนั้นสลับไปที่แท็บ Assistant ทางด้านซ้ายแล้ว หาหัวข้อ Mora Gold Coin ก็สามารถแลกได้เลย เมื่อสะสม Mora Gold Coin ได้จำนวนหนึ่งแล้วนำไปแลกเป็น Enchant Crystal ได้เลย ไปที่ Cat Friend แล้วใช้ Mora Gold Coin 30 เหรียญแลกเป็น Enchant Crystal ได้ 1 ชิ้น และแลกซ้ำได้หลายครั้งในอัตราแลกเปลี่ยนเดียวกัน นอกจากนี้ Enchant Crystal ยังสามารถแลกได้ด้วย Enchant Voucher ซึ่งมักจะหาได้จากการลง Thanatos Tower ขอให้นักผจญภัยทุกคนแลกได้อย่างคุ้มค่า และเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้อุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว